มันออกมาปั๊บมันสิบ่มีหมากอยู่ทางก้นมันสิเป็นดอกตัวผู้
บ่มีบ่มีบ่มีหมากอยู่ทั้งต้น
แล้วที่นี่เราก็เอาดอกตัวผู้นี่ล่ะเพิ่นถืออยู่นี่เพิ่นก็สิเอามาจ้ำดอกตัวแม่เด้อบาดนี่
อืม จะต้องนำผ้าตัว
นั่น
ผูมาใส่
เรารักกันนะ
ตัวผูมาใส่ แต่
ตัวผู้ตัวเมีย
หรือว่าสิมาเคาะใส่ก็ได้ บางคนก็เคาะใส่
จ้ะ
อ่านี่บ่เคาะมันเคาะยากเลยหมุนหมุนใส่ด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านค่ะ อ่า พบกันกับช่องยายแหววตามเคยค่ะ คลิปนี้ยายแหววสิพาพี่น้องมารับชม วิธีผสมเกสรดอกฟักทอง วันนี้อากาศดีดีค่ะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีหมอกยามมื้อเช้า เวลาอยู่นี่ก็สิประมาณ ห้าโมงหรือว่าเออหกโมงเลยค่ะหกโมงหกโมงตรงค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งคุณพ่อละพัดคุณแม่ผ่องศรี เพิ่นกำลังผสมเกสรดอกฟักทอง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อละพัด
ครับ
อันเฮ็ดหยังเนาะค่ะกำลังเฮ็ดหยังเนาะนี่
พอดีมื้อนี้บักหยีกำลังเริ่มสิมีหน่วย เลยต้องได้ต่อดอกมันจักหน่อย
ต่อต่อดอกไม้ทั้งว่าผสมเกสรบ่ค่ะ
หมายถึงว่าเอาดอกผูมาผสม กับดอกตัวแม่มัน กับเกสรดอกผูมาใส่ตัวแม่ใส่ดอกแม่
อ๋อ
เนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีหน่วยจะเริ่มได้เห็นหน่วย
ค่ะพี่น้องเอ่อคลิปก่อนนั่นยายแหววกับพาพี่น้องมารับชม อันคุณพ่อละพัด เรากำลังสิเอาเขี้ยบักอือออกจากช่อง ให้มันยางง่าย
เออ
บ่ให้มันเท้าเครือมาตันทางยางเนาะพอเนาะ
มื้อนี้สิต่อดอกแล้ว
บานี้มาคลิปนี้สิเริ่มต่อดอก นั่นก็คืออันเอา อะดอกของตัวผู้บ่
ตัวผู้เกสรตัวผู้
เอามาใกล้ๆเนี่ยค่ะคุณพ่อให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เกสรตัวผู้
โอ้เฮาก็เด็ดเด็ดอันนั้นออกแล้วให้มันยังแต่เกสร
เออ นี่คือเกสรตัวผู้มัน
กับไปจ้ำกับดอกตัวแม่บ่
เอาก็มา เออเอาก็มาใส่กับดอกตัวแม่
อ๋อ
เออ เพราะว่า ทุกมื้อนี่ แมลงอิหยังก็บ่ค่อยหลาย
จ้าจ้า
แมลงที่สินำเกสรมาใส่มันบ่ค่อยมี
จ้า
เราก็ต้อง
เราก็ต้องใส่แบบวิธีนี้
เราเออเราก็ต้องซอยมัน
ซอย
ถ้าซั่นว่าฟักทองเรามันก็สิบ่ติดลูก
อืม
ให้จับยำรอบๆรอบ
อืม
เราก็เราก็เอาไปใส่ บ่มีอีหลีก็เอาดอกหนึ่งต่อสองหน่วย <laughs> ถ้ามันหลายก็ดอก
ทั้งก้นบัดที่นี่เราก็เอาดอกตัวผู้ดอกตัวผู้หมายถึงว่ามันออกมาปั๊บมันสิบ่มีหมากอยู่ทั้งก้นมันสิเป็นดอกตัวผู้แล้วที่นี่เราก็เอาดอกตัวผู้นี่ล่ะเพิ่นถืออยู่นี่เพิ่นก็สิเอามาจ้ำดอกตัวแม่ได้อบาดนี่
มีดอกตัวแม่ บ่มีบ่มีบ่มีหมากอยู่ทั้งต้น แล้วก็นำผ้าตัว
นั่น
ผูมาใส่
เรารักกันนะ
ตัวผูมาใส่ เพื่อ
ตัวผู้ตัวเมีย
หรือว่าสิมาเคาะใส่ก็ได้ บางคนก็เคาะใส่
อ่ะ จ้า
แต่นี่บ่เคาะมันเคาะยากเลยหมุนหมุนใส่ด้วย
อ๋อ
ถ้าแล้วแต่
จับดอกตัวผู้ดอกตัวเมียแต่งงานกัน
แล้วแต่เทคนิคผู้ใดมัน เคาะใส่ก็ได้บ่อยาก
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อค่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้เออ เฮ็ดจั่งใดให้
ปลูกบักเอื้อคันบ่เฮ็ดจังซี่นี่
โอกาสที่ติดหน่วยมันมันน้อยครับคันเราบ่ผสมเกสร
บ่ได้รับผลผลิตเท่าที่ควรโอกาสที่ติดหน่วยเพิ่นว่ามันน้อย
น้อยก็เราบ่ผสมเกสรประมาณมัน อยู่ประมาณที่อาทิตย์หนึ่ง
อืม
เพราะว่าหมากหมากฟักทองมันจะออกมารุ่นนี้มื้ออื่นก็มีรุ่นใหม่มาอีก
จ้า
มื้อมื้อรุ่นใหม่มาอีกเราก็ต้องผสมไปเรื่อยๆ
จ้า อ๋อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งจังเซาเฮ็ดเอา
คันมันออกดอกมาเฮาก็ผสมคือเก่าล่ะติ
ผสมอีกมื้ออื่นก็มาอีกแหละครับมื้ออื่นก็มาอีก
อันนี้
เพราะว่ามื้ออื่นก็รุ่นใหม่ออกมาอีก
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดมื้อเดียวแล้วเลยเด้เนาะ
บ่แล้วแหละมันก็มีรุ่นใหม่ออกมาอีก
อืม อันคือบ่เด็ดยาวๆบัดห่า
มื้ออื่นก็เป็นรุ่นใหม่มาอีก อันนี้
นั่นก็ได้ขายนำเด้
อันนี้คือมันมันบ่สมบูรณ์เราสิบ่เอา
โอ้ดอกมันสิบ่สมบูรณ์บ่เอา
เออ
มันเป็นดอกตัวเมียแม่นบ่นี่
ตัว ตัวผู้ตัวนั้นบ่สมบูรณ์
โอ
มันอาจสิผิดปกติ
้ ตัวผู้เฮาบ่เอา
เออเราต้องเลือกเอาตัวผู้ที่มัน
เอาแต่ดอกที่มันงามที่สมบูรณ์
เออมันงาม
ดอกต่อดอกเนาะ
ตัวดอกตัวดอกเลยเพราะว่าดอกเขาเยอะ
อืมดอกเฮาเยอะ
ถ้าเราใส่หน่อยมัน มันบ่บ่มั่นใจ
พี่น้องเอ้ยรับชมแล้วกะ เบิ่งเอาไปเป็นแนวทาง อ่าพี่น้องมือใหม่กำลังสิลงมือ ทำการเกษตรปลูกฟักทอง คันบ่มีอ่าข้อมูลในการปลูก ก็สามารถเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชม
อีกจักสามสี่มื้อ
คลิปนี้ได้เด้อค่ะ
อีกจักสามสี่มื้อก็เริ่มสิหน่วยใหญ่ส่ำกำปั้นแล้ว
อืมค่ะ
ใหญ่ไว้ให้ได้ผสมแล้ว
มาเบิ่งวิธีผสมเกสร พี่น้องบางท่านก็สิบ่รู้ว่าการปลูกบักอื้อ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้ผลผลิตเท่าที่ควร มันจั่งสิบ่ขาดทุน กลับมาเบิ่งวิธีผสมเกสร ช่วงแรกๆยายแหววก็ลงคลิปไปให้พี่น้องได้รับชมแล้ว บาดคลิปนี้ก็เป็นคลิป ผสมเกสรดอกฟักทอง พี่น้องก็รับชมเบิ่ง
นั่น
หามันมีความรู้สำหรับพี่น้องที่เขามารับชม นี่ก็คือดอก
ก่อน
ตัวแม่ ดอกตัวแม่ก็สิมี หมากออกมานำพร้อมกันกับดอก
ที่นี่หมากแม่นครับที่หมากอยู่ทั้งกด
ดอกตัวผู้มันก็สิบ่มีหมากบ่มีผลมาออกมานำ
ถ้าเราบ่ผสมเนี่ย ดอกตัวเนี่ยมันสีเหลืองเข้าไปเลย เหลืองแล้วก็โลนไปเลย
อ๋อ
คันบ่ผสมเกสร หน่วยใหญ่ส่ำกำปั้นนี่ก็โลนเหี่ยว คันบ่ได้รับผสมเกสร
อืม ค่ะค่ะ
มันส่วนมากเขาโบราณเขาสิเห็นว่าก็เออคือบ่มันคือบ่จับเพราะว่ามันเราบ่ได้ผสมเกสร
บักอื้อคือบ่จับติ
เฮ็ดแต่เช้าจ้ะ
มื้อนี้อากาศดีอีหลีเด้มื้อนี้
เออมื้อนี้อากาศดีมื้อนี้มันบ่หุบง่ายดอกมื้อนี้ แต่ว่าคันมื้อใดมันแดดมันก็สิฟ้าวหุบแต่ว่าให้เขาให้ผสมแต่เช้าพู้นแหละ
อืม
เพราะว่าเพื่อป้องกันบ่ให้มันหุบก่อน เนี่ยมันกำลังออกหลายเด้เห็นบ่แม่นเบิดเด้อ มันบ่จ้างหมู่มาเฮ็ดซอยมันก็ให้เราก็เฮ็ดเอาเฮ็ดบ่แล้ว อันนี้แค่มื้อนี้มื้อนี้ก็บ่ทันหลายเดะอีกจักสามสี่มื้อมันสิหลาย
แสดงว่าช่วงเอาบักอื้อออกนี่ข้าวโพดก็สิเป็นฝักพร้อมเด้เนาะ
เป็นพร้อมกันเลยเพราะว่ามันเจ็ดสิบห้ามื้อซ้ำกัน
ได้ผลผลิตทั้งสองอย่าง
เออเจ็ดสิบห้ามื้อซ้ำกันตัวนี้ก็โคตรหวานนี่กัน
ข้าวโพดหวานข้าวโพดสวีทบ่
สวีทหวานพัดดี
อ๋อ
โคตรเหลืองหวาน
พันธุ์ข้าวโพดสวีท เพิ่นปลูกแซม
นั่นเบิดเด้มันจะรอเบิดที่รอการผสมเบิด
อัน ร่องอันบักอื้อเพิ่น เย็นนี้มีมีมีผลผลิตสองอย่างค่ะพี่น้อง เอาบักอื้อออกก็เอาข้าวโพดออกนำ
น้ำปลาน้ำปลาหญ้ากับเกี่ยวหญ้าให้ควายอีก
บาดนี้อยู่ในป่าบักอื้อมีหญ้า กะถอน ไปให้งัวให้ควายอีก
ควายกินอีก
มีตั้งแต่ใดกับใดค่ะพี่น้องประโยชน์ของเพิ่น นี่แหละความขยันของคุณพ่อละพัดคุณแม่ผ่องศรี สองสามีเป็นจังใดเนาะค่ะรับชมแล้ว กับพ่อสีดูหูแนวทางอยู่ดอกเนาะค่ะสำหรับเกษตรมือใหม่ อ่ากำลังจะเริ่มปลูกฟักทอง ก็เอาข้อมูลของคุณพ่อละพัดคุณแม่ผ่องศรี ไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ ค่ะก็โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปผสมเกสรของคุณพ่อละพัดคุณแม่ผ่องศรีคลิปนี้ ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามือหน้ากับพ่อกันกับยายแหววอีกคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ